ศูนย์ข้อมูลการอนุรักษ์ นครประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา การจัดการมรดกทางวัฒนธรรมเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องของการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม เนื่องด้วยโบราณสถาน โบราณวัตถุ เป็นสิ่งที่บ่งบอกเราในเรื่องของความรู้ของศาสตร์ต่างๆ ซึ่งเป็นความเจริญงอกงามของมนุษย์ พร้อมๆกับความศรัทธา ความงาม ความสร้างสรรค์ จึงเป็นสิ่งที่ต้องทำการศึกษาอนุรักษ์ไว้ให้คงยาวนานตลอดไป ศูนย์ข้อมูลการอนุรักษ์นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา เป็นการบริหารจัดการองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์มรดกโลก เป็นแหล่งการเรียนรู้ในเรื่องของมรดกโลก เรื่องประวัติศาสตร์ การอนุรักษ์โบราณสถานพระนครศรีอยุธยา เรื่องนครประวัติศาสตร์กับการอนุรักษ์และพัฒนา เรื่องงานอนุรักษ์ และเรื่องนครประวัติศาสตร์กับการพัฒนาในอนาคต จึงวิเคราะห์ได้ว่า ศูนย์ข้อมูลของการอนุรักษ์นครประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ เป็นสถานที่เรียนรู้ที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกและของประเทศไทย เป็นศูนย์การเรียนรู้ในการอนุรักษ์สมบัติทางวัฒนธรรมในนครประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา ถือได้ว่าเป็นการบริหารจัดการอย่างครบวงจรในพื้นที่ของนครประวัติศาสตร์ และยังสามารถที่จะสังเคราะห์ต่อยอดองค์ความรู้นี้ให้กับนักเรียน นักศึกษา ประชาชนทั่วไป รวมทั้งสถาบันทางการศึกษาได้เข้ามาใช้พื้นที่ให้ก่อประโยชน์และนำไปสร้างสรรค์พัฒนาชาติต่อไป